ค่ะทุกคน ตอนนี้ day 3 or 4 can't remember, but now we are in Shirogane Blue นะคะ ซึ่งก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คของ Biei ชื่อ Biei ปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ Biei ไหม
โอเค let's go.
바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 어느 날 그는 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘기만 하는 것.
ตอนนี้เรากำลังไปอีกจุดแลนด์มาร์คหนึ่งแถวๆที่เดิมนะคะ เราจะไปดูน้ำตกกันค่ะ คนค่อนข้างเยอะเลยวันนี้ มีทัวร์ลงเยอะมาก เป็น tourist spot เนาะไปบรรยากาศให้ดู ตก อันนี้เขาเรียกว่า waterfalls created by volcanic eruptions. Oh, long story, but can't understand. จึ๊ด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 เขาบอกว่ามันคือการแยกของหินสองชั้น นะทุกคน upper layers ก็คือชั้น upper ชั้นบนน่ะ ก็คือ ร็อกที่มาจากการที่ลาวาไหล ส่วน อ้าวไม่บอกละ lower เหรอ อ๋อเนี่ย lower <laughs> rocks gravel คืออะไรอ่ะ แล้วก็มาจากทราย accumulate from ก็คือมาจากแบบ past history นะคะฮะนะคะทุกค น จุดแลนด์มาร์คที่อยากมาดู นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำ Biei พี่ไอ หล่อจัง จะเห็นความแข็งของข้างๆ One day trip in Asahikawa ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปกินข้าวกัน เพราะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งพอดี เป็นร้านดังอยู่ เดี๋ยวจะแปะชื่อร้านไว้ให้นะครับผม เขาก็จะมีเครื่องนี้ให้ แล้วก็จะเป็นเมนู
ปกติไหม
ที่มันมีจากฮอกไกโดมันจะมีเขียน from ฮอกไกโดนะทุกคน มีแบบ limited quantity
จะมาเป็นเซตว่ะ
สถานที่ที่สองนะคะ เราพาทุกคนมา Second Street ที่นี่นะ ก็เป็นร้านมือสอง ในเมืองนี้จะค่อนข้างมีแบบของ mass mass เยอะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆสักครู่ เดี๋ยวจะแปะสาขาไว้ให้นะทุกคน เริ่มตื่นตาตื่นใจอะดิ เดี๋ยวเราไปดูกันนะทุกคน บ๊ายบาย ไปดูแบบทุกคน สาขานี้ไม่ค่อยมีอะไรเอาจริงๆแล้ว เอาละค่ะ ติดหรือยังพาทุกคนมา Sports Depot กันนะคะ เนื่องจากพี่สาวแหละ แฟนพี่สาวอยากมา ครับผม tax free ใดๆ ไปดูกัน นี่โหทุกคนของเยอะมาก โหพี่ไอ <laughs> เฮ้ยมี North Face ด้วยไปดูดีกว่า โหเสื้อลดเหลือ 7,000 ราคาดีอยู่นะ เนี่ย ทำไมมันของผู้ชายผู้หญิงอยู่ไหน นี่ของผู้หญิงละ ขอไปดูก่อนนะทุกคน ส่วนของเหล่านักกอล์ฟนะคะ เราเรียนเชิญมาชั้นหนึ่ง เมื่อกี้ชั้นสองที่เราไปมา แต่ว่าชั้นหนึ่งก็คือแบบเกี่ยวกับกีฬากอล์ฟทั้งหมด แล้วก็จะเป็น feel ว่าแบบ หลายๆแบรนด์รวมกัน แล้วก็มีไม้กอล์ฟขายเยอะมาก รวมถึง มี what is this? Not even know. มี camera รองเท้า accessory ถุงเท้า นี่ทุกคนมีขายเป็นเซตด้วย ราคาก็จะประมาณนี้ ใช่แล้วค่ะทุกคนเราพามา Second Store Second Street แห่งที่2ค่ะ One Day Trip ของเรา เนื่องจากสาขานี้ดูใหญ่และใหม่กว่าตามคำบอกของพี่ไบร์ทน่าจะเชื่อพี่ไบร์ทตั้งแต่แรกหนู ทุกคนของผู้ชายเท่มาก จึ้งสุดๆ แต่เราจะไปโซนผู้หญิงกัน อันนี้ของผู้ชายหมดเลย Oh my god Where is women's zone นะครับผม โอ้ยพี่ไอพี่ไอเดี๋ยวไปด้วยดิ มันดูมีของดีมากเลยสาขาเนี้ย แกทำไมมีแต่ของผู้ชายอ่ะ
ฝั่งนี้ของผู้ชาย
ทุกคนสาขานี้ของดูดีมาก เดี๋ยวเราจะแบบไล่ดูอย่างละเอียดถี่ถ้วน <laughs> ทีละอัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะได้อะไรไหม โอเค ไปกันต่อ เรามาเกี่ยวกับกีฬาอีกแล้วค่ะทุกคน สลับไปสลับมา อยู่ที่ Super Store อันนี้สำหรับกอล์ฟโดยเฉพาะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหน้าก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ มี PGA Tour Super Store กับ Super Sport นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในอีกที เยอะมาก ไม่มีแบบ simulator ให้ลองด้วยอ่ะ เดี๋ยวว่าเขาให้เล่นเลยนี่ไง60 นาที 550 เยน ถุงมือ อุ้ยราคาที่นี่เหมือนจะจึ้งกว่า หรือเปล่า How much is it? It's kind of discount now.
มัน discount จาก13,200 เยนเหลือ3,960 เยน
ก็ประมาณ1,100มีแบรนด์ดังๆเท่าที่จะคิดได้ หมวกใดๆ รองเท้าอยู่นู่น เดี๋ยวเรา แล้วก็มีเซลล์อยู่ตอนนี้ ตอนนี้เรามาช่วงแบบ Black Friday เนอะ ก็เลยจะมีเซลล์ แล้วก็มีไม้กอล์ฟขาย เป็นจุดที่สามารถเอาไม้มาเล่นกันได้นะคะ ให้มาพัดกัน ของลดเยอะแต่ไม่ชัวร์ว่าถูกกว่าหรือเปล่า จะพา ทุกคนมา Super Sports ทุกคนคะเขาไม่ให้ถ่ายในร้านก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูแต่โดยรวมก็คือมีทุกแบรนด์ที่จะเป็นไปได้แล้วก็ราคาไม่ได้ถูกมากแบบจนที่จะต้องแบบ มาแต่ว่าถ้า need อย่างเช่นว่าแบบเราจะเล่นสกีแล้วไม่มีชุดอะเราก็แอบจะ recommend ให้มานะเพราะว่ามันน่าจะถูกกว่าไปเช่า ก็เลยมานั่งรอข้างน้องกวาง <laughs> เอ้ยไม่ใช่น้องกวางอะหมอมูส ทุกคนคะที่สุดท้ายเราพาทุกคนมากินข้าวที่ เดี๋ยวแปะชื่อไว้ให้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเนื้อแกะต่างๆ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้างค่ะ ได้บัตรคิวมาแล้วทุกคน เราก็ช่วยลงหนึ่งกลุ่ม ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่ในร้านอาหารกันแล้ว ก็จะมี à la carte กับที่เป็น บุฟเฟ่นะ บุฟเฟ่กินได้ 90 นาที จะมีเมนูประมาณนี้ ส่วนอันนี้ 5,500 เยน แต่ถ้าสมมติเป็น à la carte ก็จะมีประมาณนี้ มีเมนูภาษาอังกฤษให้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง
คือเราตอนนี้อยู่จานกลาง หรือมัน
แต่ว่าที่นี่ดังเนื้อแกะ เพราะฉะนั้นก็ต้องสั่งเนื้อแกะเนาะ มากทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมที่เขาบอกว่าอร่อยกัน
ขอสไปซี่หน่อยดิ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ
เอาละค่ะจบไปแล้วสำหรับ one day trip ที่ไป Asahikawa นะคะสำหรับใครที่เคยไปแล้วหรือว่าใครที่กำลังจะมา ก็สามารถมาแนะนำกันได้นะสถานที่ที่ควรไปใน Asahikawa นอกจากสวนสัตว์เนี่ยเราก็พอจะทราบว่า มีสวนสัตว์นะ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสไปค่ะสำหรับใครที่เคยไปแล้วอยากแชร์อะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย